ก็เป็นผลงานของทีมชาติอังกฤษก่อนนะครับเมื่อวานนี้ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอยูเครน1-1ครับโดยที่เบนชิเวลเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะแล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในทีที่87ส่วนเลวายโควิลเนี่ยเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะฟุตบอลลอนดอนรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะได้รับข่าวร้ายครับในเรื่องอาการบาดเจ็บของมิคาโลมูดริกครับในจังหวะที่เขาเล่นพลาดในการดวลกับคลายวอลเกอร์นะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมูดริกเนี่ยจะเจ็บหรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันครับไซมอนฟิลิปรายงานบอกว่าเกเรตเซาเกตเนี่ย คงได้รับคำเยินยอจากพวกผู้เชี่ยวชาญเหมือนเคยครับเพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยเกือบพาทีมคว้าแชมป์ยูโรได้ทั้งที่มีกลุ่มนักเตะที่เก่งพอจะคว้าแชมป์บอลโลกได้ซ้ำถือเป็นยุคทองของนักเตะที่เสียเวลาเปล่าจริงๆนะครับพูดง่ายๆว่าก็โดนตำหนิครับสำหรับเซาเกตนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีแมตช์ในตำนานของทางเชลซีนะครับ ก็ปรากฏว่าทาง เชลซีเจอกับ Legend of Europe เนี่ยทาง Legend of Europe ครับก็เอาชนะทางบาเยิร์นมิวนิกได้4-0นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยทีม Legend of Europe ของทางเชลซีเนี่ยก็มีตัวดังๆเยอะครับนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง จอห์นเทอร์รี่มิเกลเอสเซียงประตูนี่เป็นปีเตอร์เช็คนะครับที่เหลือก็วิลเลียมกาลาส แกรี่เคฮิลจอห์นเทอร์รี่แรนเบอร์ทรานจอห์นโอบีมิเกล มิเชลเอสเซียงจอร์ดี้มอริสนะรามิเรสนะครับโซโลมอนคาลูแล้วก็ฟลองมาลูดานี่คือ list รายชื่อนะครับ ขณะเดียวกันนะก็ เมื่อวานนี้เนี่ยจอห์นเทอร์รี่ก็ยังรักษา branding ตัวเองได้ครับด้วยการทำประตูได้ในนาทีที่ 26 นะครับ นอกจากนี้ครับเขาบอกว่าในเกมแมตช์ตำนานเนี่ยเขาบอกว่าสนุกมากๆนะครับตำนานเชลซีแสดงให้เห็นว่ามีคลาสจริงๆนะครับคุณจะไม่มีทางเสียมันไปได้และผู้เล่นหลายคนในเกมนี้แสดงเห็นว่าพวกเขายังลงเล่นในเกมระดับสูงได้แม้ในวัยเท่านี้นะครับแหมก็อวยเต็มที่เลยนะฮะสำหรับทางไซมอนฟิลิปนะครับ ขณะเดียวกันครับ Footy Headline ครับที่ชอบลงเกี่ยวกับ เรื่องของเสื้อบอลเนี่ยนะครับก็บอกว่าเสื้อเหย้าของเชลซีในปี 2024-2025 เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจครับซึ่งจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร อย่างเป็นทางการที่เสื้อเหย้าในปีหน้าเชลซีอาจจะมีสีน้ำเงินสีขาวและอาจจะมีสีส้มนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะโอ้มีสีส้มปนมานี่ถือว่าแปลกมากนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีบทสัมภาษณ์ของดาเรนเบนซ์ครับพูดถึงฟอร์มของเชลซีครับเขาบอกว่าผมตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าโปเชติโน่เนี่ย คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายครับที่จะทำให้เชลซีไปอยู่ในจุดที่พวกเขาต้องการได้แต่ความเป็นจริงเนี่ยพวกเขายังเล่นไม่ออกครับทำให้ผมเห็นแล้วว่ามีปัญหาเยอะกว่าที่ตอนแรก พวกเขาคิดเอาไว้นะครับ